นั่งได้แค่ตอนเช้าแล้วพี่ชัย
อืม
ตอนบ่ายนั่งไม่ได้ครับ
อืมเป็นบางฤดู
ร้อนโอ้โหดู
อืม
มาดู ไม่เชื่อ
เป็นอย่างกันไหนกันตะ ปลา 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 ปลาอยู่ไหน
อืม เพิ่ง <coughs> เพิ่งกินอาหารเสร็จนะครับ กินอาหารมื้อหลักเสร็จก็เหลือพื้นที่ นิดๆในกระเพาะนะครับ ก็เลยเออเติมเอนไซม์ลงไปสักหน่อยหนึ่งนะ ซึ่งเป็น คาร์โบไฮเดรต เป็นอาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรต น้ำตาล จากพืชผักผลไม้ นะครับ อ่ะวันนี้พูดเรื่องคาร์โบไฮเดรตสักหน่อยนะครับ สำหรับอาชัยคาร์โบไฮเดรตเป็นอาหารที่ดีที่สุด ดีที่สุด สำหรับมนุษย์นะสำหรับมนุษย์ อ่า จริงๆอาหารทุกอย่างมันก็ดีที่สุดสำหรับมนุษย์มันไม่ว่าจะเป็นไขมัน เป็นโปรตีนเป็นคาร์โบไฮเดรต วิตามินดีหมดนั่นแหละนะอะไรก็มีประโยชน์ต่อร่างกายเรา นะครับแต่ว่าทำไมถึงอาชัยบอกว่าคาร์โบไฮเดรตมันดีที่สุดสำหรับมนุษย์ อาชัยใช้คำว่ามนุษย์ในโลกยุคปัจจุบันดีกว่าอาชัยไม่รู้หรอกว่าเมื่อหลายล้านปีก่อน โครงสร้างยีนของเราอาจจะ กินคาร์โบไฮเดรตน้อยกว่านี้หรือเปล่ายังไงนะเป็นหลักล้านปีไปแล้วเนาะ แต่รู้ว่า ห้าหมื่น ปีที่ผ่านมาเนี่ย อารยธรรมของมนุษย์ทั่วโลก อยู่รอดมาด้วยอาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรต นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางแอฟริกา นะครับยุโรปนะ หรือว่าทางเขตเอเชีย ทุกที่นะครับ เราอยู่รอดได้ด้วยอาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรต เพราะตลอด ห้าหมื่น ปีที่ผ่านมาเนี่ย มนุษย์เริ่มที่จะเปลี่ยน อารยธรรม ในยุคที่ล่าสัตว์เป็นหลักเนี่ยมาเป็นการเพาะปลูก การ เน้นการกินอาหารกลุ่มที่มาจากพืชเยอะขึ้น นะครับ จน จนทำให้เอ่อ เรา adapt อะ adapt ในการใช้คาร์โบไฮเดรต จนเป็นพื้นเพหลักหรือเป็น base หลัก ของคนทุกชาติของคนทั่วโลกเลยยกเว้นในบางเขตที่อาจจะมี ความจำเป็นที่มันกินคาร์โบไฮเดรตไม่ได้อย่างเช่นกรีนแลนด์นะหรือชนเผ่าเอสกิโม เพราะว่าที่นั่นไม่มีคาร์โบไฮเดรตให้คุณกิน แล้วก็ ถึงจะกินคาร์โบไฮเดรตได้ มันก็จะสู้กับความหนาวเย็นไม่ได้มันต้องกินอาหารกลุ่มไขมันโปรตีนสูงพวกนั้นมาสร้างเมตาบอลิซึมในร่างกาย โดยเฉพาะนะครับ เราไม่ต้องไปไหนไกลหรอก พื้นเพทางเอเชียทางบ้านเราอะถ้าเราเป็นมองโกลอย เรามีโครงสร้างเป็นเอเชีย ในเขตนี้เรามีเผ่าพันธุ์ที่เป็นขอมมอญละว้าไทย จีน เราอยู่รอดด้วยอาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรตมานาน นะ และอาหารคาร์โบไฮเดรตไม่ได้ฆ่าเราในยุคนั้นเลย เรากินคาร์โบไฮเดรตจนตาย อายุแปด เก้าสิบ จนเป็นร้อยปี เรากินคาร์โบไฮเดรตจนเราแก่ตายเลย เราไม่เป็นเบาหวานตาย เราไม่เป็นโรคอ้วน เราไม่ได้เป็น โรค เอ็น ซี ดี แบบนี้ เพราะคาร์โบไฮเดรตไม่เคยฆ่าเรา การกินคาร์โบไฮเดรตในเชิงธรรมชาติไม่เคยฆ่าเรา เพราะคาร์โบไฮเดรตในเชิงธรรมชาติ มันจะมีเงื่อนไขของ ระยะเวลา คุณไม่สามารถกินคาร์โบไฮเดรตทั้งวันทั้งคืนได้ คุณจะมีช่วงหยุดในตอนที่คุณมองไม่เห็นในเวลากลางคืน คุณจึงไม่สามารถที่จะมากินอะไรในเวลากลางคืนได้ ไม่ว่าจะเป็นอาหารกลุ่มไหน มันจึงทำให้เกิดกระบวนการ fasting ขึ้น fasting เกิดขึ้นในร่างกายของคนในยุคสมัยโบราณ จนกระทั่ง ร่างกายของทุกคนในทุกวันในสมัยยุคนั้น มันสามารถที่จะ reset ตัวเองได้ในทุกๆวัน มันสามารถที่จะใช้คาร์โบไฮเดรตที่กินเข้าไป และส่วนเกินที่เก็บอยู่ในรูปแบบไกลโคเจน เอาออกมาเผาเป็นพลังงาน ส่วนที่เกินกว่านั้นที่เก็บในรูปแบบของไขมัน ก็ถูกเปลี่ยนไปเป็นพลังงาน คาร์โบไฮเดรตจึงถูกล้างออก ไม่เป็นคาร์โบไฮเดรตที่เป็นอันตราย เป็นไกลโคเจน เป็นไขมันก็ถูกใช้ออกไป มันก็จะเป็นรอบของมัน ระหว่าง anabolic กับ catabolic ในร่างกายของคน ซึ่งเกิดความสมดุล นะ คนที่กินคาร์โบไฮเดรตมายาวนาน จึงไม่มีเหตุผลการตายในแบบทุกวันนี้ แต่ พอเรา เรามีการเอื้อประโยชน์ในการที่จะกินแบบ ไม่มีมื้อไม่มีคราว เรามีแสงสว่าง เรามี อุปกรณ์สต็อกอาหารที่ทำให้เรากินได้ทั้งวันทั้งคืน เราก็กินอาหารทั้งวันทั้งคืน โดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นอาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรต ถ้าคุณกินทั้งวันทั้งคืน คุณจะมีการหลั่งอินซูลินเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆ มีการทำ combo อินซูลิน อินซูลินยังลงไม่หมดก็ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ ลงไม่หมดสร้างขึ้นมาใหม่ จน checkpoint อินซูลินในร่างกายของคุณเริ่มที่จะมีปัญหา เวลาที่พอมันเริ่มมีปัญหาแล้วเมื่อคุณกินคาร์โบไฮเดรตเข้าไป มันเป็นการจัดการพลังงานที่ผิดปกติแล้ว มันก็ทำให้เกิดโรคแห่งความเสื่อม โรค เอ็น ซี ดี โรคสารพัดโรค แบบที่คนทุกวันนี้เป็น แล้ว พอเป็นโรคแล้ว วันนี้เราก็มาปักหมุดกันว่า คาร์โบไฮเดรตชั่วร้ายฆ่าคนทั้งโลก ทำให้คนตายทั้งหมด นะครับ อาจารย์คิดว่า คำพูดนี้มันก็ไม่ผิดแต่มันก็ไม่ได้ถูกทั้งหมด เพราะว่า ถ้าใช้คำว่าคาร์โบไฮเดรต แล้วบอกว่ากินแล้ว มันฆ่าคน มันถ้ามันถูกจริงมันต้องฆ่าตั้งแต่บรรพบุรุษของเราจนไม่มีมาวันถึงวันนี้ นะครับ จริงๆเนี่ยถ้ามีการแยกแยะเนี่ยคำว่าคาร์โบไฮเดรตมีปัญหาหรือทำให้คนป่วยเนี่ย มันควรจะมีคำกำกับความว่าเช่น การกินคาร์โบไฮเดรตแบบไม่มีมื้อไม่มีคาวมากเกินไปกระตุ้นอินซูลินมากเกินไป ทำให้เกิดการเสียสมดุลของฮอร์โมนอินซูลินแล้วจะทำให้ก่อการเกิดความเสื่อมของร่างกาย ถ้าใช้คำนี้ มันก็มีเหตุผล นะเพราะถ้าพูดลอยๆว่าคาร์โบไฮเดรตเลวทั้งหมดหมายถึงคนทุกคนที่กินคาร์โบไฮเดรตต้องสุขภาพแย่ทั้งหมดทั่วโลกทุกคนเลยไม่มีใครดีเลย แต่ คำพูดคำนี้ไม่สามารถสรุปทุกคนบนโลกที่กินคาร์โบไฮเดรตได้ คนที่กินคาร์โบไฮเดรตแล้วไม่มีปัญหาแล้วสุขภาพดีก็มี นะครับกินคาร์โบไฮเดรตแล้วไม่อ้วนก็มี กินคาร์โบไฮเดรตแล้ว อายุยืนยาวก็มี นะ มันจึงใช้ไม่ได้ คำพูดนี้จึงเป็นคำพูดที่เอ่อ มันเผินเกินไปถ้าบอกว่าคาร์โบไฮเดรตมีปัญหา มันจึงต้องมีคำ จำกัดความให้เข้าใจว่าคาร์โบไฮเดรต ถ้ามันจะมีปัญหาเพราะอะไร กินเกิน กินจนร่างกาย อนาโบลิกไม่หยุดเลย เดี๋ยวสุดท้ายมันก็ต้องป่วยหรือ คาร์โบไฮเดรตที่เอามากินมันมีโครงสร้างที่มันผิดเพี้ยนกว่าโครงสร้างในคาร์โบไฮเดรตธรรมชาติ มันมีการไป refine จน จนมันทำให้ระบบฮอร์โมนในร่างกายของเราเนี่ยมันมันปรับสภาพ ทำงานกับสิ่งที่ refine มาแบบนี้ไม่ได้ดีไม่เป็นไปตามกฎเกณฑ์ทางธรรมชาติ เร่งมากเกินไปเร่งให้ตับอ่อนทำงานมากเกินไป มันก็ทำให้สุดท้ายเนี่ยมันเกิดภาวะการดื้ออินซูลิน นั่นคือมีปัญหา นะครับ คาร์โบไฮเดรตเนี่ยทุกวันนี้ถ้าเราไปแยกแยะให้ชัดเจน มันไม่ใช่ ว่าคาร์โบไฮเดรตมันมีปัญหา แต่การจัดการคาร์โบไฮเดรตมีปัญหาอาจารย์ขอใช้คำนี้ การจัดการมันมีปัญหาเพราะอะไร เพราะว่า สิ่งหนึ่งเลยนะครับ เรากินคาร์โบไฮเดรตไม่ได้อยู่ภายใต้กฎธรรมชาติแล้ว ถ้าเรากินคาร์โบไฮเดรตภายใต้กฎธรรมชาติจะต้องไม่มีไฟฟ้า จะต้องไม่มีแสงสว่าง เมื่อไม่มี คุณจะไม่สะดวกในการกินกลางคืน คุณสต็อกอาหารที่จะกินไว้สะดวกกว่ากลางคืนไม่ได้ คุณก็เลยถูกปิดโอกาสการกินตรงนั้นแบบคนโบราณ นี่คือจุดที่หนึ่ง นะฮะ คุณเลยไม่ถูกกระตุ้นอินซูลินในตอนกลางคืน ในตอนที่คุณควรจะนอน และพักผ่อน และในตอนที่ควรจะมีอินซูลินที่ต่ำที่สุด จนกระทั่ง growth hormone ทำงานได้เต็มที่ มีการ catabolic ไขมันมาใช้ให้เป็นประโยชน์ได้เต็มที่ ตอนที่เรานอนและไม่มีอินซูลินออกมา แต่ตอนนี้เรากินมันตอนก่อนนอน หรือเราตื่นขึ้นมากินแล้วเราก็นอนต่อ มันเลยทำให้ เราอยู่ในสภาพที่หลั่งฮอร์โมนอินซูลินมาท่วมร่างกายตลอดเวลาในช่วงที่ร่างกายไม่ควรจะมีอินซูลินอยู่ มากแบบนั้น และเราก็มีปัญหา นะครับ อันนี้นี่แหละ สำคัญมากนะถ้าเราเข้าใจ นะถ้าเราเข้าใจ <coughs> ทีนี้นะครับ ที่อาชัยบอกตอนแรกว่าคาร์โบไฮเดรตเป็นอาหารที่ดีที่สุด คำว่าดีที่สุดของอาชัยแน่นอนอาชัยอาจจะพูดจาไม่เหมือนใครก็ได้นะมันมันเป็น มันเป็นชุดความคิดของอาชัยอ่ะ ก็คือว่า คำว่าดีที่สุดในที่นี้เนี่ย มันอาจจะวัดด้วยหลายองค์ประกอบมันไม่ใช่องค์ประกอบเดียวถ้าเราบอกว่าคาร์โบไฮเดรตเป็นแหล่งพลังงานที่คุ้มค่าที่สุดไม่จริงหรอกไขมันคุ้มกว่า หนึ่งกรัมให้ตั้งเก้ากิโลแคลอรี่ แต่คาร์โบไฮเดรตให้แค่สี่กิโลแคลอรี่แพ้กันเป็นครึ่งเลย ใช่ถ้าเราวัดกันที่ตรงนั้นมันสู้ไขมันไม่ได้ แต่ ถ้าสมมุติว่า เราบอกว่า แต่คาร์โบไฮเดรตจะมีข้อดีอีกข้อหนึ่งที่ไขมัน อาจจะเทียบได้ยากกว่าเช่น คาร์โบไฮเดรตผลิตได้ง่ายกว่าไขมันเยอะหลายเท่า ถามหน่อย ไขมันมีเก้ากิโลแคลอรี่ คุณผลิตไขมันกินได้ไหม คุณมีความสามารถในการผลิตไขมันได้มากเท่าไหร่ ที่จะเลี้ยงคนที่จะเลี้ยงครอบครัวของคุณ ถ้าโลกนี้ไม่มีอะไรเลยมีแต่ผืนดินให้คุณหากินเนี่ย คุณสามารถที่จะกินไขมัน ผลิตไขมันขึ้นมา ให้ยั่งยืนได้เท่าคาร์โบไฮเดรตหรือไม่ คุณใช้เวลาแค่สองเดือนในการปลูกข้าวโพด คุณใช้เวลา สามเดือนในการปลูกข้าว คุณปลูกมันอย่างเช่นมันห้านาที มันฝังหัวอยู่ในดินตั้งแต่หลังจากที่คุณปลูกนับไปหกเดือน <coughs> จนถึง <coughs> เป็นปีคุณเรียกมันมากินได้ทุกวัน นี่แหละคือคาร์โบไฮเดรตมันคือความมั่นคงมันคืออาหารที่เราจับต้องมันได้จริงและสร้างมันได้จริงณวันนี้ ถ้าเราจะเลือกโหมดการกิน ที่เป็นโหมดรักษาเผ่าพันธุ์มนุษยชาติไว้เป็นหลัก สิ่งที่จะมีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุดคืออาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรตต้องเป็นหลัก เพราะการที่จะผลิตอาหารจากไขมันเนี่ย มีความยุ่งยากและซับซ้อนโปรตีนก็ยังมีความยุ่งยากและซับซ้อนเพิ่มขึ้น แต่โปรตีนมันก็จะมีสองโหมดมันจะมีโปรตีนจากพืชกับจากสัตว์ นะครับ โปรตีนจากพืชซับซ้อนน้อยกว่าใกล้เคียงกับคาร์โบไฮเดรตนะ เราสามารถปลูกถั่วเขียว ในเวลา สามถึงสี่ เดือน เราสามารถปลูก ถั่วต่างๆนะเป็นถั่วเมล็ดเดี่ยวเนี่ย นะไอ้พวกถั่วถั่วถั่วซีกต่างๆเนี่ย พวกนี้ใช้เวลาตั้งแต่ประมาณ สามถึงห้าหก เดือน พวกนี้ผลิตโปรตีนได้เยอะ นะครับได้เยอะ อ่าแต่ถ้าเป็นโปรตีนจากสัตว์เนี่ย โอ้โห กว่าสัตว์จะสะสมโปรตีนได้เนี่ยสัตว์ต้องกินอาหารเข้าไป คุณก็ต้องหาอาหารไปให้สัตว์กิน หมายถึงคุณต้องเสียเวลานะคุณคงไม่ล่าสัตว์ไปให้สัตว์กินเพื่อกินสัตว์หรอกนะ คุณก็จะใช้วิธีการลดต้นทุนโดยการหาสิ่งที่เรียบง่ายกว่านั้นคือคุณต้องเอาพืชไปให้สัตว์กินเพื่อที่คุณจะกินสัตว์ ทีนี้หมายถึงคุณต้องลงมือเสียเวลาที่หนึ่งคือการปลูกพืช คุณปลูกข้าวโพด คุณปลูกถั่วเหลือง เพื่อที่จะเอาไปเป็นอาหารของสัตว์แล้วคุณจะไปกินสัตว์อีกทีหนึ่ง แต่ถ้าคุณปลูกข้าวโพดคุณปลูกถั่วเหลืองแล้วคุณเอามากินเลยนั่นคือเวลาที่คุณเสียแค่เท่าเดียว นะครับ มันคือความ คุ้มค่าในเงื่อนไขของเวลา ถ้าโลกนี้ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเร่งไปด้วยเวลาทั้งหมด อาหารขาดแคลนอาหารไม่มี มันเป็นเรื่องยากมากที่คุณจะผลิต เนื้อสัตว์ขึ้นมากินโดยการผลิตพืชขึ้นมาแล้วไปให้สัตว์กินแล้วค่อยไปกินเนื้อสัตว์อีกต่อหนึ่งมันคงจะช้าเกินไปมนุษย์คงจะตายก่อน มันจึง อาหารกลุ่มพืชเนี่ยจึงเป็นอาหารที่เป็นโปรดิวเซอร์ที่กู้โลกมากนะกู้โลกที่สุดเลย นะ ทีนี้ นะครับ นอกจากนั้น เวลาที่คุณปลูกพืชเนี่ย คุณไม่ได้ได้แค่อาหารหรอกนะ คุณไม่ได้แค่อาหารพืชนั้นไม่ว่ามันจะให้โปรตีนไม่ให้คาร์โบไฮเดรตไขมันแร่ธาตุเอนไซม์วิตามิน มันไม่ได้ให้แค่อาหาร ตลอดระยะเวลาที่มันยังมีชีวิตอยู่ที่คุณยังไม่กินมัน คุณยังเลี้ยงมันอยู่ มันปล่อยออกซิเจนให้คุณหายใจทุกวันเลย พืชทุกต้นมีผลต่อชีวิตสรรพสัตว์บนโลกใบนี้ คุณจะปลูกเมล็ดถั่วแค่ต้นเดียวใบของมันสีเขียวก็สังเคราะห์ออกซิเจนมาให้คุณหายใจ นั่นคือประโยชน์ของโปรดิวเซอร์ในโลกใบนี้พืช เป็นสิ่งที่รักษาชีวิตมนุษย์ ถ้ามนุษย์กินพืช มนุษย์เน้นที่จะปลูกพืช มนุษย์จะได้ออกซิเจนได้อากาศที่บริสุทธิ์กับโลกใบนี้ การกินพืชหรือการส่งเสริมให้คนหันมากินพืชเยอะๆมันคือการรักษาโลกใบนี้ แต่ การที่คุณสร้างพืชขึ้นมา แล้วคุณเอาพืชนั้นไปเป็นอาหารของสัตว์เพื่อที่คุณจะกินสัตว์แน่นอนคุณจะได้โปรตีนจากสัตว์ คุณจะได้ไขมันจากสัตว์ แต่สิ่งที่คุณจะได้นอกเหนือจากนั้นคือสัตว์จะปลดปล่อยมลพิษออกมาตลอดเวลา จะทำลายออกซิเจนที่คุณหายใจอยู่แข่งกับคุณ เราสร้างอาหารโปรตีนขึ้นมาแต่เราก็ทำให้อากาศหายใจมันลดลงทำให้มลพิษมันเพิ่มขึ้น แต่ถ้าเราสร้างโปรตีนมาจากพืช กลับได้ออกซิเจนเพิ่มขึ้น นี่คือความแตกต่าง ใจเลยบอกว่าอาหารที่มันมาจากพืช มันเป็นอาหารเพื่อปกป้องมนุษยชาติ โดยแท้ ไม่ว่าใคร ที่จะไม่กินพืช แต่จริงๆแล้ว โดยฐานะแห่งความเป็นมนุษย์โดยฐานะแห่งความจริงคุณไม่ควรจะเกลียดพืช เพราะแม้กระทั่งพืช ที่คุณไม่กิน มันก็ยังให้ออกซิเจนให้กับคนที่เกลียดมันให้คนที่ไม่ชอบมัน ได้หายใจ นี่คือความจริงครับ นะ พืชเป็นสิ่งที่เป็นคุณจะเกลียดหรือไม่เกลียด มันช่วยชีวิตคุณ ให้ลมหายใจกับคุณ นะ นี่คือความสำคัญ อาจารย์เลยอยากรณรงค์ว่า ใครไม่กินพืชอย่าเกลียดพืชนะให้มองว่าพืชเนี่ย มันคือสิ่งที่สำคัญต่อชีวิตเรามากกว่าสัตว์อีก ทำไมมากกว่าสัตว์ ถ้าถามกันตรงๆโดยสามัญสำนึกของคุณ โดยวิทยาศาสตร์ที่คุณรู้ณทุกวันนี้ ถามว่า ถ้าณตอนนี้เกิดเหตุการณ์ที่เลือกได้สองเหตุการณ์ นะได้แค่สองเหตุการณ์นี้เท่านั้นหนึ่งสิ่งมีชีวิตทุกอย่างบนโลกใบนี้ที่เป็นสัตว์ตายทั้งหมดโลกเลยเหลือแค่มนุษย์ไว้อย่างเดียวเท่านั้นกับพืชทั้งโลก กับสอง ให้สัตว์ทั้งโลกยังอยู่เหมือนเดิมแต่ฆ่าพืชทิ้งให้หมดเหลือแค่มนุษย์กับสัตว์ คุณคิดว่าโอกาสอยู่รอดของมนุษย์ มันต่างกันมากแค่ไหน การที่ไม่มีพืชสักต้นอยู่บนโลกใบนี้คุณจะไม่มีอากาศหายใจอย่างรวดเร็วสุดท้ายอากาศบนโลกนี้จะเป็นพิษแล้วก็ตายกันหมด ต้องไหมครับ คุณหลอกไม่ได้ คุณจะเกลียดพืชแค่ไหนหรือคุณจะไม่กินพืช แต่ พืชให้ชีวิตกับคุณทุกลมหายใจ เพราะคุณหายใจด้วยสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาจากใบไม้ที่ปล่อยออกซิเจนออกมาตลอดเวลาลมหายใจของคุณที่มันจะฆ่าคุณได้มันถูกเอาไปเปลี่ยนกับต้นไม้ให้เป็นออกซิเจนกลับมาให้คุณหายใจ นับครั้งไม่ถ้วน นี่คือพืช นะอยากให้ทุกคนรักพืชแม้แต่จะไม่กินพืชหรือจะไม่ชอบพืชก็ตาม แต่พืชทำให้คุณอยู่ต่อ นะลมหายใจของคุณทุกลมหายใจ คุณติดหนี้พืช นะคุณติดหนี้พืช ถ้าคุณเป็นคนกินพืช คุณจะรักษาพืชคุณจะขยายพันธุ์พืชคุณจะปลูกพืชเพิ่มขึ้น เพื่อจะให้อากาศกับโลกใบนี้มันมีความอยู่รอดนะมากขึ้นเพิ่มขึ้น นั่นแหละครับพืช อาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรตซึ่งเป็นอาหารหลักของมนุษยชาติทั้งโลกใบนี้ นะครับ เวลาที่ นะครับ เราสร้างคาร์โบไฮเดรตจากพืชมาสร้างได้เร็วไม่พอเลี้ยงคนได้เยอะไม่พอมันยังให้ออกซิเจนทุกต้นเลยที่มันสร้าง ไม่ว่าคุณจะปลูกมันใบมันสีเขียวก็สร้างออกซิเจนออกมาคุณจะปลูกมันเทศก็สร้างออกมาคุณจะปลูกข้าวก็สร้างออกมา ทุกอย่างสร้างออกมานะครับ โอเคเนาะดราม่าเยอะ มันคือเรื่องของสัจธรรมความเป็นจริงลำดับความสำคัญในชีวิตให้ถูกว่าอะไรคือโปรดิวเซอร์ที่แท้จริงของชีวิตมนุษย์ นะฮะ หวังว่าทุกคนจะช่วยกันรักษาธรรมชาติรักษาพืช เพื่อที่จะให้พืชต่ออายุลมหายใจของเราต่อไป นะครับ